สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางกันต่องวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขวิ่งร้านทองนะครับ ต้องบอกก่อนว่าใบนี้งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับคุณผู้ชมผมจะลงอีกรูปแบบหนึ่งเนาะที่ผมได้มานะครับ ข้อมูลนี้งวดใหม่จะอยู่ด้านบนนะครับ สิบเจ็ด มกราอาจารย์ให้วิ่ง เก้า กับ สอง นะครับ เก้า กับ สอง สถิติใบแบบนี้ก็เข้ามาแล้ว สาม งวดเนาะอันนี้คุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอานะครับ อีกข้อมูลหนึ่งก็จะอยู่ด้านล่างนะครับผมก็ได้ทำการเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้ชม ด้านล่างนะครับร้านทองวิ่งสองกับเก้าบนตามนี้ครับก็ตัวเดียวกันเนาะคุณผู้ชม แนวทางของร้านเลขวิ่งร้านทองนะครับมาแล้ว ส่วนข้อมูลที่ผมลงให้ไป ก็จะเป็นในส่วนฝั่งทางซ้ายมือนะครับ ผมงวดที่ผ่านมาก็ลงให้เนาะก็เข้าดีนะครับ งวดใหม่ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ ผมขออนุญาตเรียกเลขชุดนี้ว่าเลขเด่นแล้วกันนะครับทุกท่านก็คือเด่นล่างหนึ่งสี่เด่นบนหนึ่งสามแล้วกันแล้วกันเนาะ ส่วนเลขวิ่งก็ฝั่งทางขวามือนะครับที่อาจารย์เขียนมาบอกเนาะคุณผู้ชม ตามนี้ครับข้อมูลฝั่งทางซ้ายก็เด่นบนหนึ่งสามหรือว่าเลขติดบนก็ได้นะครับส่วนเลขวิ่งอาจารย์บอกว่าวิ่งสองกับเก้า และนี่ก็คือแนวทางของร้านทองคุณผู้ชม ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นเลขวิ่งบนของอาจารย์สมหมายนะครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดไปครับ ของอาจารย์ไม่เข้าหวยออกศูนย์หกแปดนะครับงวดใหม่ สูตรของอาจารย์ทำได้ที่เจ็ดกับสามคุณผู้ชมเจ็ดกับสาม จะกลับมาเดินต่อไหมมาลุ้นกัน ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดทอนนะครับ เด่นบนแบบสามตัวทางเดินเลขอาจารย์ว่างั้นครับ งวดเก่าแนวทางของอาจารย์เข้าศูนย์นะครับเลขเด่นสามตัวของอาจารย์มี ศูนย์ หนึ่ง สอง ปรากฏว่าศูนย์เข้าหลักร้อย งวดใหม่สูตรของอาจารย์ทำได้ห้า หก เจ็ดนะครับห้า หก เจ็ด ตัวไหนจะมาจะอยู่ตำแหน่งไหนลำไปเก่งกันดูคุณผู้ชมครับ ตามนี้ครับแนวทางของแอดทอน ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดพริมาครับเป็นแนวทางหลักร้อย สิบเจ็ด หนึ่งหกห้า เลขเด่นหลักร้อยของอาจารย์ก็จะมีอยู่ทั้งหมดหกตัวนะครับ สูตรของอาจารย์ทำได้ เก้า เจ็ด หก ห้า สาม สอง เก้า เจ็ด หก ห้า สาม สอง ตามนี้ครับแนวทางของแอดพริมา แนวทางหลักร้อยนะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางหลักหน่วยบนสูตรดังอาจารย์ว่างั้นคุณผู้ชม หลักหน่วยบนสูตรดังนะครับเลขเด่นหกตัวครับสูตรของอาจารย์ทำได้ สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ตามนี้ครับ หลักหน่วยสูตรดังของอาจารย์ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดหน่วยบนสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสองนะครับ ขออนุญาตขยายให้ดูตามนี้นะครับสูตรหนึ่งก็ซ้ายมือคุณผู้ชม เลขเด่นของอาจารย์ก็มี แปด ห้า สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ สูตรสองครับมี แปด สอง เก้า หก ห้า สี่ ตัวที่ชนกันก็จะอยู่ด้านล่างนะครับหน่วยบนชนกันสามตัวมี แปด ห้า สี่ ตรงนี้คุณผู้ชม ได้ตัวรองสามตัวนะครับมี หก หนึ่ง ศูนย์ ตามนี้ครับแนวทางของแอดพริมา ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดเฟกนะครับเด่นร้อย อาจารย์มีเลขเด่นไม้ห้าตัวคุณผู้ชมสูตรของอาจารย์ทำได้ตามนี้เลยครับ มี ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า ตามนี้ครับเด่นหลักร้อยของแอดเฟก อีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์ครับเอาข้อมูลล่างของอาจารย์ไปด้วย ชุดเด่นสิบหน่วยล่างของอาจารย์ทำได้ สอง สาม เจ็ด เก้า นะครับ สอง สาม เจ็ด เก้า ใครชอบแต้มก็ตรงนี้เลยคุณผู้ชม แต้มล่างเด่น หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ส่วนข้อมูลตรงนี้เดี๋ยวผมจะขยายใหญ่ให้ดูเนาะคุณผู้ชม ตามนี้ครับข้อมูลตรงนี้ ข้อมูลล่างของแอดเฟกก็รวมทั้งหมด สิบเอ็ด ชุดที่อาจารย์เขียนมาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีใบใหญ่ให้ดูด้วยเนาะแคปหน้าจอส่วนตรงนี้ไปก็ได้นะครับได้เลขเด่นได้แต้ม ข้อมูลล่างของอาจารย์ตามนี้ครับล่าง สิบเจ็ด หนึ่ง หก ห้า สรุปผลการวิเคราะห์จากสองสูตรนะครับคุณผู้ชม ก็จะได้เลขชุดดังนี้ครับมีสามศูนย์ขออภัยครับศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง สอง ห้า สอง เก้า สาม สี่ สาม แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า หก เจ็ด แล้วก็แปด เก้า ตามนี้ครับสิบเอ็ดชุดแนวทางล่างของแอดเฟก อีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์ก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับผมไม่ได้เบอร์นะครับผู้ชมอาจารย์น่าจะเบอร์มาตั้งแต่แรกแล้วเนาะ ใบนี้อาจารย์เขียนบอกว่าสองตัวตรงนะครับไม่ได้บอกว่าบนหรือล่าง สามชุดคุณผู้ชมอยู่ด้านล่างมีสอง หก สอง เจ็ดแล้วก็ห้า ศูนย์ ตรงนี้นะครับ สอง หก สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ และนี่ก็คือแนวทางของแอดเฟก ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ชนะพลครับเป็นข้อมูลบนสิบหน่วยคุณผู้ชมเลขเด่นสี่ตัว บนสิบหน่วย สูตรของอาจารย์ทำได้เลขเด่นดังนี้ครับมีห้า แปด สี่ หนึ่ง ห้า แปด สี่ หนึ่ง ตามนี้ครับบนสิบหน่วยของอาจารย์ ถัดมาครับจะเป็นข้อมูลล่างของอาจารย์เนาะอาจารย์บอกว่าพอใจชี้ล่างนะครับ ฝั่งทางซ้ายมือตรงนี้คุณผู้ชม น่าจะเป็นเลขเด่นเลขวินเลขพวงของอาจารย์นะครับ ก็จะมีอยู่ห้าตัวครับมีหนึ่ง สอง ห้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า แปด ศูนย์ อาจารย์จับเข้าคู่ให้แล้วก็จะอยู่ในส่วน ด้านบนฝั่งทางขวานะครับแคปหน้าจอชุดนี้ ไปก็ได้เนาะอาจารย์ก็บอกด้วยนะครับบอกว่าไม่ตัดดับนะครับคุณผู้ชม ตามนี้ครับพอใจชี้ล่างสองแนวทางของแอดชนะพลครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับศิษย์เก่าวนถ้าจำไม่ผิดเนาะอาจารย์ก็มีแนวทางหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนมาให้นะครับ ขออนุญาตขยายดังนี้ สิบเจ็ด หนึ่ง หก ห้าชัดเจนคุณผู้ชมหลักร้อยของอาจารย์มีสองตัวครับสอง สี่หลักสิบ สอง สามหลักหน่วยตัวเดียวครับแปด จับเข้าคู่กันแล้วก็สอง สอง แปด สอง สาม แปด สี่ สอง แปด สี่ สาม แปดนะครับ สองตัวของอาจารย์มีสองชุดคุณผู้ชมมีสอง แปดกับสาม แปด ข้อมูลบนของอาจารย์ก็จะประมาณนี้ครับ ข้อมูลล่างของอาจารย์อาจารย์บอกว่าสิบล่างอาจารย์ให้เก้ามานะครับ ส่วนหน่วยล่างของอาจารย์มีสี่ตัวคุณผู้ชมมีศูนย์ สาม ห้า เจ็ด จับเข้าคู่กันก็เก้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด ตามนี้ครับแนวทางศิษย์เก่าวน ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดชายกูลนะครับคู่ชุดบนหกชุดหางอาจารย์ว่างั้นกับ สูตรของอาจารย์ทำได้ก็เก้า สี่กับหก ศูนย์นะครับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยจับเข้าคู่กันก็ได้ตามนี้เลย มี เก้าศูนย์ เก้าหก สี่ศูนย์ เก้าสี่ ศูนย์หก สี่หก ตามนี้ครับคุณผู้ชม เก้าศูนย์ เก้าหก สี่ศูนย์ เก้าสี่ ศูนย์หก สี่หก สิบเจ็ด มกราคม หกห้า อาจารย์บอกว่าใหม่นะครับ น่าจะเป็นสูตรใหม่ของอาจารย์เนาะ มาต่อกันที่แนวทางของ รักจงรวยกันบ้างนะครับ ใบนี้จะเป็นสูตรสองนะครับคุณผู้ชมสูตรสอง สูตรสองตัวล่างตรงๆเก้าชุดคุณผู้ชม แนวทางของอาจารย์ทำได้จะอยู่ด้านล่างเนาะ ขออนุญาตขยายนะครับ ในส่วนตรงนี้คุณผู้ชมทำได้สูตรของอาจารย์ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ สิบหก แปด เก้า หน่วย สี่ ห้า เจ็ด จับเข้าคู่กันก็ได้ตามนี้ ด้านล่างสุดครับ อาจารย์บอกว่า ชนสองสูตรก็จะเป็นชุดเน้นนะครับ อาจารย์บอกว่าเด่นแปดชุด เรามาดูกันว่า แนวทางของอาจารย์ชนชุดไหนเด่นชุดไหนเนาะก็จะมี หก สี่ สี่ หก หก ห้า ห้า หก เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า ห้า คุณผู้ชม แปดชุดก็ตีไปเสียว่าสี่ชุดนะครับไปกับ อีกหนึ่งแนวทางของ รักจงรวยนะครับใครชอบแนวทางของอาจารย์ก็มารับไปข้อมูลนี้ ถัดมาอาจจะเป็นแนวทางของหวยชุมแพนะครับคุณผู้ชมถามหางวดเก่า งวดเก่าผมลงให้ถ้าไม่ผิดพลาดประการใดก็จะเป็นข้อมูลสองชุดด้านล่างนี้นะครับ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มีหกสามอยู่ตรงนี้แต่แนวทางของอาจารย์จริงๆน่าจะเป็นข้อมูลบนนะครับคุณผู้ชม แต่ว่ามีหกสามเนาะชุดบนของอาจารย์หลุดไปนะครับ อีกใบหนึ่งก็จะเป็นข้อมูลใบนี้นะครับของอาจารย์ก็มีหกสามเหมือนกันเน้นหกสามเป็นเข้าล่างนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับงวดที่ผ่านมาเนาะงวดใหม่ที่ผมลงให้ไปก็จะเป็นข้อมูลสามใบนี้นะครับที่ผมได้มา แคปหน้าจอชุดใหม่ไปก็ได้นะครับด้านบนสุดสามใบเลย ตามนี้ครับแนวทางของหวยชุมแพ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางสิบหน่วยล่างของแอดพิมมี่นะครับ สิบเจ็ด หนึ่งหกห้า เลขเด่นสี่ตัวครับ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า เก้า งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดแนวทางของอาจารย์น่าจะหลุดนะครับ งวดใหม่ก็ใบนี้เลยครับ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของนิตยสารลุงเสริมสองตัวมาหนึ่งตัวอาจารย์ให้มาที่สองกับหกนะครับสองตัวสีแดงหกตัวสีน้ำเงิน ใบนี้ก็จะเป็นข้อมูลชุดฟันธงนะครับซ้ายมือจะเป็นแนวทางงวดเก่านะครับคุณผู้ชมสามสิบธันวาคมหกสี่อาจารย์บอกว่าวิ่งแปดนะครับปรากฏว่าชุดฟันธงของอาจารย์มีหกแปดขึ้นบนไปได้คุณผู้ชมหวยออกศูนย์หกแปดเนาะ ล่างไม่มานะครับ งวดใหม่อาจารย์ก็สรุปฟันธงให้แล้วนะครับวิ่งสองคุณผู้ชม ชุดฟันธงของอาจารย์ก็สองแปดนะครับสองแปด ใบเต็มก็จะประมาณนี้ คำนวณโดยลุงเสริม ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับ อาจารย์จะมีเลขเด่นมาให้สามตัวนะครับเป็นข้อมูลบน ข้อความฝั่งตรงนี้อาจารย์บอกว่ามาได้ทุกหลักนะครับหนึ่งร้อยสิบหน่วย แต่ดูเหมือนว่าแนวทางของอาจารย์เข้าหลักสิบมาเพียบเลยครับตรงนี้ คุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอาเนาะผมยังไม่เคยลงให้นำมาฝากคุณผู้ชม งวดใหม่สูตรของอาจารย์ทำได้แปดสองสามนะครับแปดสองสาม ตามนี้ครับ มาต่อกันที่แนวทางของพิชิตชัยงวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์ที่จับมาให้ก็เข้าอยู่นะครับหกศูนย์แปดคุณผู้ชมหกศูนย์แปด ใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้เนาะ ใบฝั่งทางขวาครับพิชิตชัยมีห้าเจ็ดอยู่ด้านบนนะครับอีกสามตัวก็สองสี่แปดเลขชุดก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ไม่แน่ใจว่าแนวทางจับเลขชุดเป็นแนวทางของอาจารย์สุทธิโชคหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมขยายเลขชุดให้ดูเนาะ ตามนี้คุณผู้ชม แคปหน้าจอไปเก่งไปตัดกันดู ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของร้านเจ๊แต๋วหน้ากองสลากนะครับงวดที่ผ่านมาเจ๊แต๋วหลุดนะครับหลังจากที่ เข้ามา สี่ห้างวดเนาะ งวดใหม่ก็ใบนี้ครับคุณผู้ชมใครชอบแนวทางเจ๊แต๋วก็แคปหน้าจอด่วนๆเลยครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางถังเงินต้องบอกก่อนนะครับว่างวดเก่า ผมไม่ได้ลงให้นะครับผมเจอก็นำมาฝากคุณผู้ชมแนวทางของอาจารย์เข้าชุดสามตัวนะครับศูนย์หกแปด งวดใหม่อาจารย์ก็ให้มาแล้วนะครับสิบเจ็ดมกราคมหกห้า อาจารย์ท่านนี้ท่านบอกว่าเด่นสองนะครับเลขชุดสองตัวก็สองเจ็ดสองแปด ชุดสามตัวชุดเดียวครับเก้าสองเจ็ด ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ถังเงินครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของ อาอาจารย์ปีชาโจนะครับคุณผู้ชม เอาแนวทางแต้มของอาจารย์มาฝากนะครับแนวทางแต้มรอสอนอก็อยู่ซ้ายมือนะครับ แต้มเด่นของอาจารย์ก็มีหนึ่ง สอง สี่ หก แปด เก้าคุณผู้ชม หนึ่ง สอง สี่ หก แปด เก้าตรงนี้ตรงกลางนะครับแต้มสิบหน่วยนะครับเลขแต้มเด่น หก เจ็ด แปด เก้า หก เจ็ด แปด เก้าแต้มล่างของอาจารย์ครับแต้มเด่นก็ศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ด ตามนี้ครับแต้มของ แอดปีชาโจ ใบนี้จะเป็นเลขดับนะครับของอาจารย์ท่านนี้อาจารย์บอกว่าดับขาดล่างห้านะครับคุณผู้ชม ดับขาดล่างห้า ดับล่างสี่ของแอดทานตะวันสีน้ำเงินครับดับล่างสี่ ดับสอนอบนอาจารย์ให้ดับสี่นะครับยังอยู่กันที่แนวทางของแอดทานตะวันสีน้ำเงิน ใบนี้จะเป็นข้อมูลดับล่างของเทพบรรลือนะครับสูตรขั้นเทพอาจารย์บอกว่าดับล่างสี่นะครับ วันที่ชัดเจนเนาะตรงนี้ ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ